สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวเป็นบ้านของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งหวานกันนะคะ กุ้งหวานค่ะ <laughs> ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเคี่ยวกับ น้ำปลานะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เคี่ยวกับน้ำปลานะคะ วันนี้ แล้วก็มีดอกเกลือเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ทำกุ้งหวานนะคะ แล้วก็ อ่า เคี่ยวน้ำตาลนี้ให้เหนียวประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เวลาหยดนะคะ จากนั้นนะคะ อีกอันหนึ่งก็ดูฟองค่ะ มีเล็กมีใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูว่ามันได้หรือยัง อันนี้วิธีสังเกตนะคะจากนั้นก็มาดูกุ้งค่ะ กุ้งของเราค่ะ วันนี้กุ้งมาจาก ทะเลสมุทรปราการนะคะ สดใหม่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ ดูค่ะ มีน้ำนิดๆค่ะ มีน้ำลงไปนิดๆจากกุ้งนะคะ กุ้งมาจาก น้ำของกุ้งนี่แหละค่ะนะคะ นิดๆ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็รอให้เขาเดือดค่ะ ตอนนี้ก็มาดูว่า เวลากุ้งลงไปแล้วน้ำของกุ้งนี่ก็จะออกมาใช่ไหมคะ หันกระทะใหม่นะคะ ตรงนี้มันจะไหม้ ไฟจะแรงไปนิดนึง นี่ค่ะนะคะ เราก็จะ กุ้งสดนะ เวลาลงไปแล้วนะคะ ได้รับความร้อนนี่ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ นะ วิธีสังเกตนะคะ กุ้งที่สดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เคี่ยวไปจนกว่า น้ำน้ำตาลจะเหนียวมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการดูนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ แต่วัสดุต้องสดใหม่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้กระเดือดสักสองพึ่ง เราไม่ต้องให้เหนียวเยอะนะคะ เอาเหนียวพอประมาณนะคะ แล้วรสชาติก็จะออกเค็มหวานนะคะ เค็มหวานค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวลองเคี่ยวไปสักนิดนะคะ ก็จะให้ดูค่ะ จะให้ดูว่าน้ำตาลแบบไหนใช้ได้นะคะ เวลาไปทำจะได้อร่อยอร่อย อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ แต่ว่าต้องเลือกซื้อ วัสดุที่มันใหม่ น้ำตาลก็ต้องใหม่นะคะ วันนี้น้ำตาลเนี่ยมาจาก กระทุ่มแบนค่ะ กระทุ่มแบนอยู่จังหวัดอะไรคะ ทราบไหมคะ กระทุ่มแบน อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ นะคะ เป็นน้ำตาลจากสมุทรสาครนะคะ ทำที่กระทุ่มแบนเนี่ยค่ะ กระทุ่มแบนก็ยังมีสวนมากมายนะคะ มี มี เพื่อนบ้านนะคะ ก็ไปทำสวนอยู่ที่กระทุ่มแบน นะคะ เอากุ้งน้ำตาลกุ้งมาจากกระทุกุ้งมาจากทะเลสมุทรปราการนะคะแล้วก็มีน้ำตาลมาจาก กระทุ่มแบนค่ะนะคะมีหลายจังหวัดนะคะสองจังหวัดแล้วนะคะ คนทำอยู่พระนครค่ะอยู่ฝั่งธนบุรีค่ะเป็นสามจังหวัด เกลือดอกเกลือมาจากไหนคะ ดอกเกลือก็ดอกเกลือน้ำปลาก็จะมาจากจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ นะคะแถวสมุทรสาครก็มีบ้างนะคะทำทำนาเกลือนะคะแต่สมุทรสงครามก็มีค่ะเป็นดินแดนติดกันนะคะเพราะฉะนั้นกระทะนี้มาหลายจังหวัดนะคะ ใส่แว่นค่ะเพราะว่าป้องกันกระเด็นค่ะนี่ค่ะพอเดือดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็คนนิดหน่อยนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดไปจนกว่าน้ำตาลจะเหนียววิธีดูก็น้ำตาลเหนียวก็คือว่าหยดอย่างนี้ค่ะ จะหยดน้อยลงนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาเวลากำกับอีกวิธีหนึ่งก็ใช้ เขาเรียกว่าสัมผัสค่ะใช้มือแตะๆถ้าหนึบๆก็แปลว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นวิธีการดูก็จะมีสาม หลักการนะคะหลักการที่หนึ่งตั้งนาฬิกาหลักการหลักการที่สองดู ดูการ ดูการหยดน้ำตาลหลักการที่สามก็คือใช้มือสัมผัสค่ะ ว่าใช้ได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวให้เคี่ยวไปอีกสักนิดนะคะก็จะอร่อยจะให้ดูถึงสุกเลยนะคะเวลานี้เราใช้เอ่อนาฬิกาของเรานะใช้ไป ใช้เวลาไปสี่นาทีแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวรออีกสักนิดนะคะนี่ก็ตวนใช้ได้แล้วค่ะเราไม่ต้องให้เหนียวมากนะคะเอาพอประมาณนะคะถึงจะอร่อยค่ะเนื้อกุ้งจะนิ่มค่ะถ้าถ้าถ้าเกิดว่า เอ่อเหนียวไปเนี่ยเนื้อกุ้งก็จะแข็งจะไม่อร่อยค่ะ และกุ้งแห้งนี่ต้องกินคืนเดียวถึงจะอร่อยนะคะค้างคืนเดียวถึงจะอร่อยมากกว่านั้นไม่อร่อยค่ะ <laughs> นะคะอ่านี่ค่ะนี่ค่ะตอนนี้น้ำตาลของเรายังเป็นฟองเล็กฟองใหญ่โปรดสังเกตนะคะ มีฟองเล็กผสมกับฟองใหญ่นะคะ จวนใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเคี่ยวไปอีกสักนิดนะคะ ขอเวลาอีกสักนิดนะคะ ตอนนี้เราก็จะเตรียมภาชนะค่ะตักเสิร์ฟค่ะ อร่อยนะคะลองทำดูนะคะแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะคะ จะได้กินอาหารอร่อยอร่อย อ่ะจวนใช้ได้แล้วนะคะให้ดูไปค่ะ ให้ดูนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดูน้ำตาลหยด น้ำตาลหยดเวลาเย็นแล้วจะช้าลงนะคะเห็นไหมคะช้าลง นะคะวิธีการหยดอีกวิธีหนึ่งใช้มือสัมผัสเห็นไหมคะถ้าหนึบหนึบ ก็แปลว่าใช้ได้นะคะ เนี่ยอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเราจะดับไฟนะคะ น้ำตาลจะเหลือมากจะเหลือบ้างก็เป็นธรรมดานะคะเพราะว่าเราต้องการให้ตัวกุ้งลอยค่ะถึงจะสวยนะคะ ถ้าตัวกุ้งไม่ลอยเนี่ยกุ้งตัวกุ้งจะไม่สวยค่ะวิธีการก็คือว่าน้ำตาลเนี่ยค่ะต้อง ต้องยอมเสียน้ำตาลนะคะ <laughs> และที่เหลือนี่ก็ไม่ใช้แล้วค่ะทิ้งเลยค่ะ เอาไปผสมน้ำรดต้นไม้ไปเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามค่ะกุ้งของเราเราเรียกว่ากุ้งต้มหวานค่ะ นะคะวันนี้ค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ ตัวกลางๆผสมกับใหญ่บ้างนะคะ นี่ค่ะ เต็มจานพอแล้วค่ะเสิร์ฟนะคะเสิร์ฟทั้งจานอร่อยนะคะลองทำดู ลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะของเราอร่อยค่ะสูตรป้าเราอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ